สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันนะคะในเรื่องอักษรสามหมู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องแรกก่อนนะคะ คือเรื่องอักษรกลางค่ะ อักษรกลางนะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะ เป็นอักษรกลางนะคะ เช่นไก่ จ้อง ดู เต่า ใบ ปอ อ่อน คำเหล่านี้นะคะจะผันเสียงวรรณยุกต์ได้ครบห้าเสียงนะคะ โดยมีรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ตรงกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างก็จะมีทั้งหมดห้าเสียงใช่ไหมคะ คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา อักษรกลางจะผันได้ครบทั้งห้าเสียงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเกานะคะ เมื่อผันให้ครบห้าเสียงก็จะได้เกา เก่า เก้า เก๊า เก๋า ถ้าเป็นคำว่าแตงนะคะ ก็จะผันได้ว่าแตง แต่ง แต้ง แตง แต่งนะคะ ปุย ปุ๋ย ปุ้ย ปุ๋ย ปุ๋ย ออน อ่อน อ้อน อ้อน อ่อนค่ะ อักษรกลางนะคะ จะมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะ ก็คือกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ดอชฎา ตอประตักค่ะ วิธีการท่องจำอักษรกลางนะคะ มีวิธีการท่องจำยังไง ไปดูกันค่ะ กอไก่นะคะ ก็จะใช้หลักการจำว่าไก่นะคะ จอจานจะใช้หลักการจำคือคำว่าจิกค่ะ ส่วนดอเด็กกับดอชฎานะคะ จะใช้หลักการจำคือคำว่าเด็กค่ะ ส่วนตอเต่ากับตอประตักนะคะ จะใช้หลักการจำคือคำว่าตายค่ะ แล้วบอใบไม้นะคะ ก็จะใช้หลักการจำคำว่าบนค่ะ ปอปลานะคะ จะใช้หลักการจำคือคำว่าปากค่ะ แล้วก็ออ่างนะคะ ใช้หลักการจำคือคำว่าโอ่งค่ะ เมื่อเราเอามารวมกันนะคะ อักษรกลางนะคะ เราก็จะมีหลักการจำก็คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งค่ะ หรือว่าบางที่นะคะ บางโรงเรียนนะคะ ก็จะสอนให้จำว่า ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ ก็จะซ้ำคำว่าเด็กตายสองครั้งค่ะ ต่อมานะคะ มาดูเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ ทบทวนอักษรกลางก่อนนะคะ อักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆจำได้ไหม อักษรกลางนะคะมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะจากสไลด์แรกที่ครูโบสอนไปแล้วนะคะ มีทั้งหมดเก้าตัวนะคะก็คือกอไก่ จอจานดอเด็กนะคะตอเต่าดอชฎาตอปะตักนะคะบอใบไม้ปอปลาแล้วก็ออ่างค่ะ ตามนี้เลยนะคะเห็นไหมกอไก่จอจานดอชฎาตอปะตักดอเด็ก ตอเต่าบอใบไม้ปอปลาแล้วก็ออ่างค่ะ ทีนี้เรามาดูวรรณยุกต์ไทยนะคะที่เราจะต้องใช้ในการผันเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่รูปห้าเสียงนะคะรูปวรรณยุกต์จะมีสี่รูปคือไม้เอกไม้โทไม้ตรีแล้วก็ไม้จัตวานะคะส่วนเสียงวรรณยุกต์เนี่ยก็จะมีเสียงทั้งหมดห้าเสียงนะคะเพิ่มเข้ามาก็คือเสียงสามัญนะคะเสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เราก็จะมีเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวาค่ะ การผันอักษรกลางนะคะอักษรกลางก็จะผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดห้าเสียงนะคะก็คือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีแล้วก็เสียงจัตวานะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเสียงสามัญนะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเสียงเอกก็ใช้รูปเอกนะคะเสียงโทใช้รูปโท เสียงตรีใช้รูปตรีแล้วก็เสียงจัตวาก็ใช้รูปจัตวาค่ะ ยกตัวอย่างนะคะคำว่ากานะคะกอไก่เป็นอักษรกลางก็จะผันได้ทั้งหมดห้าเสียงนะคะก็คือกา กา ก้า กา กานะคะ กานะคะจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะส่วนพื้นเสียงเนี่ยเสียงวรรณยุกต์ก็จะเป็นเสียงสามัญค่ะ ต่อมานะคะยกตัวอย่างคำว่าปูนะคะปูก็จะผันได้ทั้งหมดห้าเสียงนะคะก็จะผันได้ว่าปู ปู่ ปู้ ปูปูนะคะ ปูนะคะรูปวรรณยุกต์ก็ไม่มีนะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์ส่วนเสียงวรรณยุกต์ก็คืออยู่ในเสียงสามัญค่ะ ต่อมาคำว่าป่านะคะ ป่าก็ผันได้ห้าเสียงเช่นเดียวกันนะคะคือปาป่าป้าป๊าป่านะคะป่านะคะมีรูปวรรณยุกต์ก็คือมีรูปเอกนะคะส่วนเสียงวรรณยุกต์ก็อยู่ในเสียงเอกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะคำว่าบ้านนะคะผันได้ห้าเสียงเช่นเดียวกันค่ะบ้าน บาน บ้าน บ้าน บานนะคะบ้านนะคะมีรูปวรรณยุกต์ก็คือรูปวรรณยุกต์โทนะคะส่วนเสียงวรรณยุกต์ก็อยู่ในเสียงโทเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะคำว่าตีค่ะ ตีก็สามารถผันได้ทั้งหมดห้าเสียงนะคะ ก็คือ ตี ตี ตี้ ตี ตีนะคะ ตีนะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์ก็อยู่ในเสียงสามัญค่ะ ต่อมานะคะคำว่าแบนะคะ แบก็สามารถผันได้ห้าเสียงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าอยู่ในอักษรกลาง ก็จะผันได้ว่า แบ แบ แบ้ แบ แบนะคะ แบนะคะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ก็คือไม่มีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวานะคะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์นะคะ ก็อยู่ในเสียงสามัญค่ะ ต่อมาคำว่าก้างนะคะ ผันได้ห้าเสียงเช่นเดียวกัน ก็คือกาง ก่าง ก้าง กาง ก่างนะคะ ก้างนะคะมีรูปวรรณยุกต์ค่ะ ก็คือรูปวรรณยุกต์โทหรือไม้โทนั่นเองนะคะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์ก็จะอยู่ในเสียงโทเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะคำว่าตั๋วนะคะ ผันได้ห้าเสียงเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือตัว ตั๋ว ตัว ตัว ตั๋วนะคะ ตั๋วมีรูปวรรณยุกต์นะคะ ก็คือมีรูปจัตวานั่นเองนะคะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์ก็มีเช่นกันค่ะ ก็คือเสียงจัตวาค่ะ ต่อมานะคะเป็นคำว่าเต่านะคะ เต่านะคะก็สามารถผันได้ทั้งหมดห้าเสียงเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเต้า เต่า เต้า เต้า เต่านะคะ โดยคำว่าเต่านะคะ รูปวรรณยุกต์ก็คือรูปเอกนะคะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์นะคะ ก็อยู่ในเสียงเอกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นคำว่าเป่านะคะ เป่านะคะ ก็สามารถผันได้ห้าเสียงเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเป่า เป่า เป้า เป้า เป่านะคะ โดยคำว่าเป่าเนี่ยมีรูปวรรณยุกต์ก็คือรูปจัตวานะคะ แล้วเสียงวรรณยุกต์ก็อยู่ในเสียงจัตวาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะคำว่าเบี้ยนะคะ เบี้ยก็สามารถผันได้ห้าเสียงเช่นเดียวกันนะคะ คือเบี้ย เบีย เบี้ย เบี้ย เบียนะคะ โดยคำว่าเบี้ยนะคะ มีรูปวรรณยุกต์ก็คือไม้โทนะคะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงโทเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นอักษรต่ำกันบ้างนะคะเด็กๆ อักษรต่ำนะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะ เป็นอักษรต่ำค่ะ เช่น ควาย ค้อง เงา สอน แพร ชวน นก พาน แมว ยิ้มนะคะ คำเหล่านี้นะคะจะผันเสียงวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดสามเสียงค่ะ คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าคำนะคะ คำก็จะผันได้สามเสียงนะคะ คือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรีนะคะ ก็จะเป็นคำ ค่ำ ค้ำนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าเสียงโทแต่รูปวรรณยุกต์เป็นรูปเอกนะคะ แล้วก็เสียงตรีเป็นรูปวรรณยุกต์โทนะคะ ซึ่งอักษรต่ำหมู่นี้นะคะ เสียงกับรูปวรรณยุกต์เราจะไม่ตรงกันนะคะ ยกตัวอย่างคำถัดไปค่ะคำว่าพายนะคะ ก็ผันได้สามเสียงเช่นเดียวกันคือพาย พาย พายนะคะ รูปกับเสียงไม่ตรงกันค่ะ รอนนะคะ ก็จะเป็นรอน ร่อน ร้อนนะคะ รูปกับเสียงก็ไม่ตรงกันเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาคำว่าเหล่านะคะ ก็จะผันได้สามเสียงเหมือนกันคือเล่า เล่า เล้าค่ะ โดยอักษรต่ำนะคะ จะมีทั้งหมดนะคะ ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ โดยแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่และต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรต่ำก็จะมีคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอธง ทอทหารค่ะ แล้วก็มีต่อด้วยนอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา แล้วก็ฮอนกฮูกนะคะ รวมเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ เหมือนที่ครูโบบอกไปนะคะ อักษรต่ำนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คืออักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่นะคะ โดยอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ แล้วก็อักษรต่ำคู่แบ่งเป็น สิบสี่ ตัวค่ะ วิธีการท่องจำอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ ก็คืององูนะคะ แทนด้วยคำว่างูค่ะ ยอหญิงแทนด้วยคำว่าใหญ่ นอหนูแทนด้วยคำว่านอนค่ะ ยอยักษ์แทนด้วยคำว่าอยู่ นอเนนแทนด้วยคำว่าณ รอเรือแทนด้วยคำว่าริม วอแหวนแทนด้วยคำว่าวัด มอม้าแทนด้วยคำว่าโม ลอจุฬาแทนด้วยคำว่าลี และลอลิงแทนด้วยคำว่าโลกค่ะ เมื่อเรานำมาท่องนะคะ ให้เป็นหลักการจำนะคะ ก็จะท่องได้ว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ วิธีการท่องจำอักษรต่ำคู่นะคะ พอพาน พอสำเภาจะแทนด้วยคำว่าพ่อค่ะ คอควาย คอคน แทนด้วยคำว่าค้าค่ะ ฟอฟัน แทนด้วยคำว่าฟันค่ะ ทอผู้เฒ่า ทอมณโฑ ทอธง แล้วก็ทอทหารนะคะ แทนด้วยคำว่าทองค่ะ ซอโซ่ แทนด้วยคำว่าซื้อค่ะ ชอช้าง แทนด้วยคำว่าช้าง แล้วก็ฮอนกฮูก แทนด้วยคำว่าห่อค่ะ เมื่อเราท่องเป็นหลักการจำนะคะ ก็จะท่องได้ว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อค่ะ ต่อมานะคะเป็นอักษรสูงกันบ้างนะคะเด็กๆ อักษรสูงนะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะเป็นอักษรสูงค่ะ เช่น เข้า ฉัน ถอย ผู้ ฝั่ง ศาล ศิล หาม คำเหล่านี้นะคะจะผันเสียงวรรณยุกต์ได้เพียงสามเสียงค่ะ คือเสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวาค่ะ ตัวอย่างการผันนะคะ ก็จะผันได้สามเสียงนะคะสำหรับอักษรสูงคือเสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวานะคะ เสียงเอกก็จะเป็นขานะคะ เสียงโทเป็นค่า แล้วก็เสียงจัตวาคือขานะคะ ก็จะผันได้ว่าขา ค่า ขานะคะ ส่วนคำว่าฝ่ายนะคะ ก็ผันได้สามเสียงเช่นเดียวกันคือฝ่าย ฝ้าย ฝายนะคะ ส่วนผึงก็ผันได้สามเสียงเหมือนกันค่ะ คือผึ่ง พึ่ง ผึงนะคะ แล้วก็หอยนะคะ ผันได้สามเสียงเหมือนกันคือ หอย ห้อย หอยค่ะ อักษรสูงนะคะจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะคะ คือขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอฤษี สอเสือ แล้วก็หอหีบนะคะ รวมเป็นทั้งหมดสิบเอ็ดตัวค่ะ วิธีการท่องจำอักษรสูงนะคะ ท่องจำยังไงไปดูกันค่ะ ผอผึ้งนะคะ จะแทนด้วยคำว่าผีค่ะ ฝอฝาแทนด้วยคำว่าฝากนะคะ แล้วก็ถอถุงกับถอฐานนะคะ แทนด้วยคำว่าถุงค่ะ ขอไข่ขอขวดนะคะ แทนด้วยคำว่าข้าวค่ะ สอเสือ สอศาลา สอฤษี แทนด้วยคำว่าสารค่ะ หอหีบ แทนด้วยคำว่าให้ค่ะ ฉอฉิ่ง แทนด้วยคำว่าฉันค่ะ เมื่อนำมาท่องเป็นหลักการจำนะคะ ก็จะท่องได้ว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันค่ะ อีกครั้งนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันค่ะ วันนี้นะคะจบลงแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านแล้วก็ท่องคำนะคะ รวมถึงไปฝึกท่องอักษรสามหมู่กันมาด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ